สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมหนุ่มที่บ้านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็
อืม
มาหามานากันพี่น้องมาหาอยากหากินครับ
อืม
ไปหยังมื้อนี้เฮา
สุอันก้อยหมักลิ้นไหม
ก้อยบักลิ้นไม้ครับพี่น้อง แล้วก็ตำถั่วครับพี่น้องเคยกินบ่นี่ครับไกลๆเด้อพี่น้อง
ก้อย
ก้อยลิ้นไหม
ก้อยบักลิ้นไม้ครับ
เคยกิน
อืม
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็มีหยังเนี่ยกับผักไหมครับ
ไหมคือเก่า
อืม
ผักไหมคือเก่าแล้วก็ ผักบัวจีน
อืม
หรือว่าผักซีสร้างเฮานี่แหละครับ
อืม
หาพี่น้องกินน้ำกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มไทบ้านนะครับพี่น้องมา เอาตัวน้องมาเลยน้อง
เอาเอาเลยมัน
เออ
มาพี่น้องกินน้ำกันครับพี่น้อง
กินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงครับ
เที่ยงกับเที่ยง
เปิดตลาดแล้วโอ้แมงวัน
มาพี่น้องกินน้ำกันครับ อ่าขอคุยก่อนนะพี่น้องเด้อ
อืม
<laughs>
นี่ละ
หัวหอม
มีไงเด้อ้
อู ยข้าวหมองใหญ่เลย
โอ้นี่ครับ โอ้ย
นั่นแหละโอ้คัก
อืม อืม
เป็นไง
ดีแท้เด้
โอ้ยดีดิ
แซ่บ
ถ้าซิมมันก็ว่าแซ่บ
แซ่บขนาดพี่น้อง
แซ่บ
โอ้ดีครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่
อืม
เฮ็ดกินมั้งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาดครับ เอาผักที่สร้างดู
อืม
อืมครับครับ
แซ่บเด้อ
อืม
อืม
บอกสูตรเพิ่นนี่ที่น่ะ
อืม
บอกสูตรท่านผู้ชมวิธีการเฮ็ด เรามาเฮ็ดจะได้ไง
การเฮ็ดกับที่ต้นคลิปนะพี่น้อง
อืม
แล้วเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะครับ เบิ่งก็เลยครับ อืม ดีครับดีครับ
อืม ผมพอดีเนาะ
อืม บักเรียนใหม่เบิดต้นครั้งแล้วบาด ทั่วแหละ ปลูกเองครับเนี่ย ปลอดสารพิษ อืมทำทำทั่วก็แซ่บเลย
นี่ห้องใหม่
เอาในห้องใหม่คุยเอานะ
อืม
นะครับของกิน
บ่ไหมบ่ไหมพี่น้อง
อืม
ของกินพื้นบ้านเฮานะครับพี่น้อง ของกินอีสานเฮา
หากินบ่ยาก
หากินบ่ยากครับคุมื้อนี้เบิดพี่น้อง รสชาติคือว่าใส่ได้เนาะ แซ่บ
มันบ่ขมปานใด
นี่ครับตัวนี้หมากมันครับพี่น้องตัดออกมาเป็นท่อนครับ
โอ้
อืม คักขนาดเลย
ก็
อืม
ดีข้างนอก
อืม
โอ้ดีเนาะ
อืม
ลูกโดดก็มีเด้อ
อืม
อืม
ภาษากลางเอิ้นหมากเพกา
อืม
หรือบักลิ้นฟ้านะครับเกิด บางหม่องเอิ้นบักลิ้นไม้ รสชาติมันสิออกขมๆนิดๆหวาน ขมหวานแล้วก็ ออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
ต้องใส่พริกหลาย
ต้องใส่พริกหลาย
เพราะว่าบางทีมันเผ็ดอยู่แล้ว เสียบเว้ย
ผักไม้เฮาเนี่ยก็แน่นอนครับเว้ย
แต่ว่าต้นนี่แซ่บบางทีไม้ต้น มันต้นก็ขมแห้งได้พี่น้องในต้นก็ได้เผาแล้วก็ยังขมขนาดได้ โอ้ดีครับเว้ย โอ้ยพี่น้องเด้อโอ้แซ่บขนาดนี้
เฮ็ดกินมื้อนะครับ ไปสิติดใจเนาะ ตำบักถั่วก็เข้าท่า อืม อืม ลอง อืม หวานอมลำเลย
เนาะ แซ่บยังวะ
อืม
ตัวนี้ใส่กับตองถั่ว เนี่ยพี่น้องเนี่ย เผาแล้วเรียบร้อย หารสขมบ่อย่างนี้เลย
มันจะออกไปทางหวานๆเนาะ
อืมหวาน
อะไร นี่แหละครับ อืม อืมเอาไป
ทำไมเนี่ยเขากันคล้ายด้วยกับประกอบตัวนี้
อืม กินกับหยังก็แซ่บ
อืม
นี่เราตำหุงแว่นก็แซ่บเนาะ
เนาะ โอ้ยสิคัก
คันคันมีง่าเนี่ยคักแล้ว
หน้าใจแบบ อืม
นี่ครับ
อืม
ส่วนนี้เผาเรียบร้อยนะครับขูดเปลือกออก อืม ครับครับ
มันนี่คุยไปเลยโลด
มันเผ็ดเผ็ดธรรมชาติของมันเนาะ
อืมเฮ้ยธรรมศาสตร์ของมันเลย
อืม
มันกินใหม่
อืม
ครับพี่น้องโอ้ยแซ่บอีนี่
อืม
มันมีสามรสนะ
อืม
ขม
หวาน
หวานแล้วก็เผ็ด
อืม
อืม อืมสาดเอาได้ป่ะ
ครบสูตรเลย อ่ะคุยกันเบิด เสียบครับ
อืม แซ่บซบ
แซ่บแซ่บ
หนาเลย
อืม
อืมเอา
ต้องมาทวงกันนะ
ไป
อืม อืมรสชาติมันดีดี ทั้งเผ็ดทั้งสม ทั้งหวานทั้งหวาน เนื้อหอยจิ้มใส่น้ำอีกแห้งคักแล้วน่ะ
เอาลาบซีนมาแลกก็บ่เอาว่าซั่น
เออ
แซ่บหลาย
มาเบิด มาเบิดเร็วแต่อืม
แป้นเติร์ด
<laughs> ให้นึกเตือนเลย
แต่คะแนนมันเสียบแป้นเติร์ด
อืม ลาบซีนมันกินดูครับพี่น้องตัวนี้โอ้ยบ่ได้ค่อยได้กินได้ปีละเทื่อเท่านั้นได้นี่
อืมเอาคำสุดท้ายก่อน อืม
อืม
ปีนึงยังเป็นหมากเทื่อนึงได้หมากลิ้นใหม่บ้านเฮา
หมากใหม่ตามฤดูกาลเนาะ
อืม
อืม
หลายยังเต็มต้นอยู่หรอก เป็นยังไงแป้นเติร์ดเนาะ
แค่เนื้อเติด
แป้นเติร์ดเลยการกินนี่
เนื้อตะไล
มันตะไล
นี่พี่น้อง ผลงาน
เป็นเตือดเป็นเตือด
โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเงินโดนกินเท่านึงครับบัก
แซ่บ พี่น้องยืนเฮ็ดกินเด้อ
ก้อยบักลิ้นใหม่
แซ่บอีหลีนี่
ก้อย สุปก้อยซุป
ครับ
หัวหัวหอม
ครับมื้อนี้มาก้อยบักลิ้นใหม่ต่างพี่อ่างน้องคือเก่านะครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บอีหลี
อืม
โดนๆเราบ่ได้กินเนาะ หมากลิ้นใหม่
แม่นอยู่ มันโดนบ่ได้กิน
ก้อยก็ ก็คืออยู่ต้นคลิปนะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ครับ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มไทบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ